สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับในวันนี้ครับเรายังคงอยู่กันที่ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะครับยังคงอยู่กับพี่เสน่ห์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมแล้วสูตรนี้ชื่อว่าอะไรครับ
สูตร สูตรที่สองเนี่ยเป็นน้ำหมักชีวภาพ
อืม
แต่ว่าเป็นน้ำหมักที่เราใช้สำหรับไล่แมลง
ครับ
ไล่แมลงมาดูนะครับ
ครับ
อันดับแรกเนี่ยเราก็เตรียมตัว
ครับ
ของสาร
สมุนไพรที่เราเตรียมมาอืม
สมุนไพรนะ จำนวนสามสิบกิโลแล้วก็ตัวกากน้ำตาล
อือฮึ
สิบ
ครับ
ตัวน้ำซึ่งจะเป็นตัว ทำให้กากน้ำตาลเนี่ย มันมันไม่เข้มข้นนะครับนะ
อืม
แล้วก็ใช้พอดอเนี่ยหนึ่งซอง
ครับ
ซุปเปอร์พอดอเจ็ดหนึ่งซอง
อืมครับ
นะครับนะทีนี้วิธีการก็ง่ายมากเลยครับ
อืม ครับ
เราก็เอากากน้ำตาลเนี่ย
ครับ
นะกากน้ำตาลเนี่ย ใส่ลงไปในน้ำนะครับ
ที่เราเตรียมไว้ในถัง
ที่เตรียมไว้ นะเมื่อเราได้ตามที่เราต้องการเสร็จนะครับ
ครับ
เราก็เอาสารพอดอสารซุปเปอร์พอดอนะครับนะ
ครับนี่
ของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย
ครับ
จำนวนหนึ่งซอง ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปนะครับใส่ลงไป เมื่อใส่เสร็จนะฮะ เราก็ทำการคนนะครับ
อืม
ให้ สารซุปเปอร์พอดอให้กากน้ำตาล
ครับ
กับน้ำเนี่ย
อือฮึ
มันเข้ากันให้ดี
ครับ
เมื่อเราคน ให้เข้ากันแล้วนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาน้ำกากน้ำตาล
ครับ
น้ำที่มีสารซุปเปอร์พอดอเนี่ยเจ็ดนะครับ
ครับ ครับ
ใส่ลงไปใน
อืมในถังสมุนไพรที่เราสับหั่นไว้
ในถังสมุนไพรที่เราเตรียมไว้นะครับเตรียมไว้ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปนะ
ครับ อื
ใส่เสร็จนะครับเราก็
ม
คนนะครับคนให้เข้ากัน
ครับ เอาเลย
อ่าคนให้เข้ากัน
นะครับ
นะคนให้เข้ากัน
อืม
เมื่อเมื่อเราคนสักพักหนึ่งเมื่อมันเข้าเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
เราก็เอาไปใส่ ถังนะครับ
อือฮึ
ถังถังหมักนะครับ
ครับ
ถังหมักนะ
อืมยัง
ก็ไม่ต้องปิดฝาให้แน่นนะครับ
ฮะ
เหมือนกับน้ำหมักนะครับน้ำหมักตัวแรกที่เราทำไม่ต้องปิดฝานะครับใช้เวลาหมักก็ประมาณ
ครับครับ
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันเหมือนกัน
ยี่สิบวันเหมือนกัน
ภายในยี่สิบวันเราก็ต้องมีการคน
แล้วคนเหมือนกันครับคนเพื่อให้เชื้อมันเดิน
อืม หนึ่งถึงสองวันคนที
ครับนี่สองคนทีนะคนเสร็จแล้วนะครับพอครบกำหนดปั๊บเราก็มากรองเราก็จะเอาไปผสมกับ
อืม ครับ
น้ำนะครับ
เป็นอัตราส่วนที่มันเจือจางลงมา
น้ำหมักนะครับก็คือใช้อัตราส่วนเนี่ยหนึ่งต่อห้าร้อยถึงหนึ่งต่อพัน
ครับ ครับอืม
นะครับเอาไปผสมน้ำแล้วก็เอาไปพ่นที่ใบ
ครับ อืม
พ่นที่ใบเพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้แมลงมันเข้ามาป้องกันไม่ให้หนอนมันเข้ามา
อืม ครับผม
สนใจสูตรนี้ก็มาเที่ยวกันมาขอได้ครับ
ครับ ครับซึ่งพี่เสน่ห์บอกว่าไม่ได้มีเฉพาะแค่สองสูตรที่เราเคยถ่ายทำไปแล้ว
มาขอได้ ครับ ครับ
ยังมีสูตรอีกเยอะแยะมากมายเลย
มีมากมายครับสนใจมาครับ
นะฮะแล้วก็ไม่หวงด้วย
ไม่หวงด้วย
ครับหรือว่าใครนะครับจะขอรับในส่วนของสารเร่งพอดอนะครับสามารถติดต่อได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านคุณผู้ชมครับหรือว่าโทรไปที่หมายเลขหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ